ตัวเด่นรัฐบาลไทยใครจะเอาขอหัวใจไลค์ว้าวรัวๆเดี๋ยวเจ้นุกจะปล่อยตัวเด่นก่อนคิดว่า น่าจะมาแน่นอน ดูจากสูตรดูจาก วิเคราะห์มั่วๆนั่นแหละ เจ้นุกปล่อยตัวเด่นก่อน นะคะอ่ะใครจะเอาตัวเด่นรัฐบาลไทยงวดวันที่16นี้ ตัวเด่นนะตัวเด่น ขอหัวใจไลค์ว้าวรัวๆค่ะมา ขอหัวใจไลค์ว้าวรัวๆ ไม่ต้องสมัครเว็บเจนุกไม่มีเว็บค่ะไม่มีเว็บ นะคะใครเข้าไปเจอเป็นแบบไหนทุกคนแค่มีนะพิมพ์ว่า ขอแนวทางเจนุกแล้วเดี๋ยวแอดมินจะส่งให้ มันไม่ใช่เว็บมันเป็นลิงก์กลุ่ม ตัวเด่นงวดนี้นะ งวดวันที่16นะคะตัวเด่น เจนุกชอบ1กับ2เจนุกขอฟันไปที่1เด่นงวดนี้ค่ะ รูด1รูด2แต่เน้น1เจนุกว่า1กับ2มาแน่นอน1กับ2เจนุกว่า1กับ2มาแน่นอนและที่จะมาแน่นอนคือ1ค่ะ1เจนุกว่า1งวดนี้มาแน่นอน 1,000,000% แต่ไม่อยาก confirm มากแต่ฉันให้1ฉันชอบ1ลอตเตอรี่อันไหนที่มี1ไปกวาดซื้อให้หมด เดี๋ยวฉันจะไปซื้อลอตเตอรี่ ที่แบบ ซื้อแบบเป็นรูดเลยอ่ะ122113ก็คือทุกหนึ่งที่มีอ่ะ ไม่ค่ะรัฐบาลไทย ตัวเด่นที่เจนุกวิเคราะห์ได้ ตัวเด่น1กับ2แต่เจนุกขอเน้นไปที่1ไม่ใช่หวยลาววันนี้ค่ะหวยลาววันนี้ก็ เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวยังไม่ได้คิดเลย รัฐบาลไทยงวดนี้ ใครชอบ1ตาม1เลยใครชอบ2ตาม2แต่เจนุกชอบ1 1คู่กับอะไรไม่รู้ โอเคนะ รัฐบาลไทยงวดนี้นะ ตัวเด่นนะ 1,000 คน ตัวเด่น เจ้นุ๊กชอบเลข 1 กับเลข 2 ค่ะ แต่ว่าขอหนักไปที่ 1 เจ้นุ๊กเน้น 1 ค่ะ เน้น 1 รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 กรกฎาคม รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 กรกฎาคม เจ้นุ๊กชอบเลข 1 กับเลข 2 ตัวเด่น 1 กับ 2 มาแน่นอน แต่หนักไปที่ 1 ค่ะ งวดที่แล้วเจ้นุ๊กชอบ 0 ฟัน 0 อัด 05 50 1 คู่กับอะไรทุกคนไปจับคู่เอาเอง โอเคนะทุกคน เดี๋ยวรอเลขปิงปอง โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ